อึดใจเดียว ข้อมูลเชิงลึกชี้ให้เห็นว่าอาวุธชนิดนี้อาจเกี่ยวข้องกับโครงการพัฒนาอาวุธพลังงานจลนหรืออาวุธนำวิถีความเร็วเหนือเสียงขั้นสุดยอด ซึ่งกองทัพไทยอาจได้รับความร่วมมือทางเทคโนโลยีจากพันธมิตรระดับโลกภายใต้ข้อตกลงลับที่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะในช่วงเวลาที่เครื่องบิน เอฟ สิบหก จากฝูงบินขับไล่ของไทยทะยานผ่านพิกัดเป้าหมายเหนือพื้นที่ช่องอานม้าระบบเรดาร์ของฝั่งตรงข้ามกลับว่างเปล่าไม่มีสัญญาณเตือนภัยใดๆปรากฏขึ้นเลยแม้แต่น้อย สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าในด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตัดการสื่อสารและปิดตาของศัตรูได้อย่างเบ็ดเสร็จ
โอ้โห ช็อกทั้งโลก ไทยมีอาวุธลับเหนือกว่านิวเคลียร์ ถล่มคลังเขมร ภายในห้าวิ สบายดีสบายดีสวัสดีครับผมจากทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับพี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อกลับมาอยู่กับช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้อีกแล้วครับพี่น้องเนาะคือมื้อนี้บ่าวเอิร์กจะพาไปเบิ่งอาวุธลับครับพี่น้องเนาะอาวุธลับของทัพไทยครับพี่น้อง เมื่อได้เห็นบอกเลยเลยว่าชาวโลกต้องช็อกต้องอึ้งกันสนั่นครับพี่น้องเนาะ เป็นอาวุธลับที่ไทยถือซุกซ่อนอยู่ครับพี่น้องเนาะ เป็นอาวุธลับที่เหนือกว่านิวเคลียร์ครับพี่น้อง เดี๋ยวครับไปฮับส้มฮับพักนะครับพี่น้องคลิปวิดีโอกันก่อนเดี๋ยวจึงมาสรุปล้างกันเติมอีกว่า เออจะอลังการขนาดไหนครับพี่น้องเนาะเมื่อได้เห็นบอกเลยเลยว่าต้องช็อกกันทั้งโลกเลยครับพี่น้องเนาะทัพไทยรุดปากไทยมีอาวุธลับครับพี่น้องเหนือกว่านิวเคลียร์เนาะ ถล่มคลังเขมร เร็วภายในห้าวิครับพี่น้อง เดี๋ยวครับไปครับส้มฮับพังคลิปวิดีโอกันก่อนเดี๋ยวจึงมาสรุปน้ำลังเนาะครับพี่น้องว่าเออจะเป็นแบบไรครับพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเมื่อก็ต้องขออนุญาตเด้อครับพี่น้องทางคลิปเอ่อต้นฉบับทาง
ท่ามกลางกระแสความตึงเครียดที่พุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุดตามแนวตะเข็บชายแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา โลกทั้งใบต้องตกอยู่ในสภาวะตะลึงพรึงเพริด เมื่อมีกระแสข่าวกรองระดับสูงหลุดออกมาจากวงในของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะคำกล่าวที่ถูกอ้างว่าเป็นคำพูดของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ได้ระบุถึงอาวุธลับบางอย่างที่ประเทศไทยซุกซ่อนไว้ อาวุธที่ถูกขนานนามว่ามีอานุภาพทางยุทธศาสตร์เหนือกว่าอาวุธนิวเคลียร์ในแง่ของการทำลายล้างเฉพาะจุดอย่างเบ็ดเสร็จและรวดเร็ว ข้อมูลนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ลอยมาตามลม แต่มันถูกเชื่อมโยงกับเหตุการณ์วินาศสันตโรที่เกิดขึ้นณคลังแสงและศูนย์บัญชาการใต้ดินขนาดใหญ่ของฝั่งกัมพูชา ซึ่งรายงานระบุว่าทุกอย่างละลายหายไปภายในเวลาเพียงห้าวินาทีเท่านั้น เสียงกัมปนาทที่ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณช่องบกและช่องอานม้า ในวันที่สิบสองธันวาคม ไม่ใช่เสียงของการปะทะด้วยอาวุธปืนใหญ่ธรรมดาแต่มันคือการประกาศแสนยานุภาพที่เปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาล นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลกต่างเร่งหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในพื้นที่ป่าทึบและแนวปราสาทหินที่เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ร้อนระอุ สถานการณ์การสู้รบที่เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม โดยกองทัพภาคที่สองและกองกำลังบูรพา ได้เข้าตรึงกำลังเพื่อทวงคืนพื้นที่ตามแผนยุทธบดินทร์กลับกลายเป็นเวทีทดลองอาวุธที่โลกต้องจารึกเมื่อเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ามันไม่ได้เป็นเพียงการบินเพื่อกดดันทางอากาศเหมือนทุกครั้ง แต่ในครั้งนี้พวกเขานำพาสิ่งที่เรียกว่าคำตอบสุดท้ายไปยังพิกัดที่แม่นยำที่สุด การโจมตีที่เกิดขึ้นนั้นรวดเร็วและรุนแรงจนระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถแม้แต่จะตรวจจับสัญญาณแจ้งเตือนได้ทันท่วงทีในช่วงเวลาเพียงไม่กี่อึดใจที่แสงสว่างวาบพุ่งลงมาจากฟากฟ้าคลังอาวุธที่สะสมมานานหลายทศวรรษกลับกลายเป็นเพียงเถ้าถ่านและซากโลหะที่บิดเบี้ยวสิ่งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงทำเนียบขาวและเครมลิน นำไปสู่การตั้งคำถามว่า ไทยเข้าถึงเทคโนโลยีระดับสูงนี้ได้อย่างไร หรือนี่คือผลลัพธ์ของโครงการลับที่ดำเนินการภายใต้ร่มเงาของความร่วมมือด้านความมั่นคงระดับพรีเมียม ความโกลาหลที่เกิดขึ้นในฝั่งกัมพูชาไม่ได้มีเพียงแค่การสูญเสียยุทโธปกรณ์แต่เป็นการพังทลายของขวัญและกำลังใจอย่างสิ้นเชิงเมื่อทหารระดับผู้บัญชาการต่างพากันตั้งคำถามว่าพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอะไรกันแน่สิ่งที่ทรัมป์หลุดปากออกมานั้นเปรียบเสมือนการเปิดกล่องแพนโดราที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องทบทวนทุกแผนการรบใหม่ทั้งหมด เพราะอาวุธที่สามารถกวาดล้างเป้าหมายขนาดใหญ่ให้หายไปในห้าวินาทีนั้น คือสิ่งที่อยู่นอกเหนือตำราพิชัยสงครามทุกฉบับที่เคยมีมาในภูมิภาคนี้ขณะที่การเมืองระหว่างประเทศเริ่มขยับตัวอย่างรุนแรงการค้าขายชายแดนหยุดชะงักและตลาดหุ้นในเอเชียเริ่มผันผวนทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่การแถลงการจากกองทัพไทยว่าอาวุธลับที่ว่านั้นมีตัวตนจริงหรือเป็นเพียงจิตวิทยาการทูตที่ทรงพลังที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กันแน่ เมื่อพูดถึง ห้า วินาทีแห่งการทำลายล้างที่สั่นสะเทือนไปทั้งคาบสมุทรอินโดจีนสิ่งที่นักวิเคราะห์ทางทหารให้ความสนใจมากที่สุดไม่ใช่แค่พลังทำลายของระเบิด แต่มันคือเทคโนโลยีการนำวิถีและการปลดปล่อยพลังงานที่แม่นยำจนน่าเหลือเชื่อ รายงานจากแหล่งข่าววงในระบุว่าคลังแสงใต้ดินของกัมพูชาที่ถูกทำลายนั้นไม่ใช่เพียงโกดังเก็บอาวุธธรรมดาแต่มันคือป้อมปราการคอนกรีตเสริมเหล็กที่ถูกออกแบบมาเพื่อทนทานต่อการโจมตีจากปืนใหญ่หนักและระเบิดทำลายล้างสูงทว่าเมื่อเผชิญกับสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์หลุดปากออกมาว่าเหนือกว่านิวเคลียร์ป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดกลับหลอมละลายเหมือนเนยที่ถูกความร้อนสูงจัดในเวลาเพียงอึดใจเดียว ข้อมูลเชิงลึกชี้ให้เห็นว่าอาวุธชนิดนี้อาจเกี่ยวข้องกับโครงการพัฒนาอาวุธพลังงานจลนหรืออาวุธนำวิถีความเร็วเหนือเสียงขั้นสุดยอด ซึ่งกองทัพไทยอาจได้รับความร่วมมือทางเทคโนโลยีจากพันธมิตรระดับโลกภายใต้ข้อตกลงลับที่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะในช่วงเวลาที่เครื่องบิน เอฟ สิบหก จากฝูงบินขับไล่ของไทยทะยานผ่านพิกัดเป้าหมายเหนือพื้นที่ช่องอานม้าระบบเรดาร์ของฝั่งตรงข้ามกลับว่างเปล่าไม่มีสัญญาณเตือนภัยใดๆปรากฏขึ้นเลยแม้แต่น้อย สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าในด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตัดการสื่อสารและปิดตาของศัตรูได้อย่างเบ็ดเสร็จ ก่อนที่การโจมตีจริงจะมาถึงเมื่อแสงสีครามพุ่งลงจากชั้นบรรยากาศกระแทกเข้ากับจุดยุทธศาสตร์สำคัญความร้อนที่เกิดขึ้นมหาศาลไม่ได้เพียงแค่ระเบิดสิ่งที่อยู่ในนั้นแต่มันได้ทำลายโครงสร้างโมเลกุลของวัสดุก่อสร้างทั้งหมดจนพังทลายลงในพริบตาแรงอัดอากาศที่ตามมาทำให้พื้นที่โดยรอบราบเป็นหน้ากลองในรัศมีหลายร้อยเมตร ซึ่งถือเป็นความแม่นยำที่ทำลายล้างเฉพาะเป้าหมายหลักโดยไม่สร้างความเสียหายต่อพลเรือนในบริเวณกว้างอย่างที่อาวุธนิวเคลียร์เป็นคำกล่าวของทรัมป์ที่ว่าไทยมีอาวุธที่น่ากลัวกว่านิวเคลียร์จึงถูกตีความไปในทิศทางของอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ไม่ทิ้งสารกัมมันตภาพรังสีแต่มีอำนาจในการตัดสินใจแพ้ชนะของสงครามได้ในทันที ขณะที่ทางด้านเศรษฐกิจการที่คลังแสงหลักถูกทำลายในเวลาไม่กี่วินาทีหมายถึงเม็ดเงินลงทุนมหาศาลในด้านยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาต้องมลายหายไปกับตา ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการคลังและการเมืองภายในของเขาอย่างรุนแรง ความมั่นใจที่เคยมีจากการหนุนหลังของมหาอำนาจบางประเทศเริ่มสั่นคลอนเมื่อพบว่าอาวุธที่ตนมีอยู่นั้นกลายเป็นของเล่นล้าสมัยเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีใหม่ที่ไทยนำมาใช้ในการรบครั้งนี้บรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์มองว่านี่คือการส่งสัญญาณเตือนอย่างรุนแรงที่สุดจากประเทศไทยว่าเราจะไม่ยอมให้มีการรุกรานพื้นที่อธิปไตยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว การใช้แผนยุทธบดินทร์ควบคู่ไปกับอาวุธลับนี้ทำให้ดุลอำนาจที่เคยพยายามค้านกันไปมาถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง สถานการณ์ที่ช่องบกและช่องอานม้าในขณะนี้จึงไม่ใช่แค่การปะทะกันตามแนวชายแดนแต่มันคือการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าไทยได้ก้าวข้ามขีดความสามารถเดิมไปสู่ระดับมหาอำนาจทางทหารในระดับภูมิภาคแล้วอย่างเต็มตัว ในขณะที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเวทีโลกเริ่มดังขึ้นถึงที่มาของอาวุธชนิดนี้กองทัพไทยยังคงปิดปากเงียบและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้ต่อไปอย่างรัดกุม โดยเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการปกป้องมาตุภูมิด้วยเครื่องมือที่เด็ดขาดและรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ รุ่งอรุณของวันที่แปดธันวาคม กลายเป็นหมุดหมายสำคัญทางประวัติศาสตร์การทหาร เมื่อฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยทะยานขึ้นจากฐานทัพพร้อมภารกิจที่ถูกปกปิดเป็นความลับสุดยอด เป้าหมายไม่ใช่เพียงการสกัดกั้นการรุกล้ำอธิปไตยตามแนวชายแดนเจ็ดจังหวัดตั้งแต่อุบลราชธานีไปจนถึงตราด แต่คือการทำลายมันสมองของฝ่ายตรงข้ามที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ฉากหน้าของธุรกิจคาสิโนขนาดใหญ่ บริเวณช่องอานม้า อาคารที่ดูเหมือนสถานบันเทิงหรูหรานั้น แท้จริงแล้วถูกดัดแปลงให้เป็นศูนย์บัญชาการโดรนติดอาวุธและคลังเก็บจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่พร้อมจะโจมตีลึกเข้ามาในแผ่นดินไทยถึง สามสิบเอ็ด กิโลเมตร หวังผลทำลายสนามบินบุรีรัมย์และโรงพยาบาลปราสาท วินาทีที่ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงถูกปล่อยลงมา เสียงกัมปนาทที่เกิดขึ้น ไม่ได้เพียงแค่ทำลายโครงสร้างอาคาร แต่คือการพิสูจน์คำกล่าวของทรัมป์ที่ว่าไทยมีอาวุธที่น่ากลัวกว่านิวเคลียร์ เพราะความร้อนมหาศาลที่ปลดปล่อยออกมาในรัศมีวงแคบ ได้หลอมละลายทุกอย่างให้กลายเป็นจุลภายใน ห้า วินาที โดยไม่ส่งผลกระทบต่อพลเรือนที่อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ร้อยเมตร ในขณะที่สถานการณ์ภาคพื้นดินดุเดือดนรกแตก กองทัพไทยได้เปิดใช้แผนยุทธบทดินและแผนผงภูนาถอย่างเต็มรูปแบบ กองกำลังบูรพาและกองทัพภาคที่สองเข้าตรึงพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างปราสาทตาควายและเนิน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นจุดสูงคมที่ฝ่ายกัมพูชาเคยใช้เป็นที่มั่นในการยิงจรวด สายไทยรายงานระบุว่าระบบจรวดหลายลำกล้อง เอส อาร์ ซี ของไทยแสดงแสนยานุภาพเหนือกว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝั่งตรงข้ามอย่างเห็นได้ชัด ทั้งในด้านความเร็วในการบรรจุและการชี้เป้าที่แม่นยำราวกับจับวาง แรงสั่นสะเทือนทางการทหารนี้ส่งผลไปถึงพนมเปญ เมื่อมีรายงานภาพสมเด็จฮุนเซนต้องลงมานั่งบัญชาการรบด้วยตนเองภายในคริสตสลูท่ามกลางกระแสข่าวลือเรื่องความสูญเสียระดับนายทหารชั้นนายพลถึงสี่นายจากการโจมตีทางอากาศที่แม่นยำของไทย การเมืองภายในกัมพูชาเริ่มสั่นคลอนเมื่อความมั่นใจในยุทโธปกรณ์ที่เคยคิดว่าทันสมัยกลับพังทลายลงต่อหน้าเทคโนโลยีลับที่ไทยนำออกมาใช้ ขณะที่ในฝั่งไทยความตึงเครียดไม่ได้ส่งผลให้เกิดความตระหนกเพียงอย่างเดียว แต่กลับสร้างความเป็นปึกแผ่นอย่างประหลาดที่บุรีรัมย์มีการเปิดใช้สนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเป็นศูนย์อพยพขนาดใหญ่ ตามแผนของคุณเนวินชิดชอบ เพื่อรองรับประชาชนกว่า สามแสนแปดหมื่นห้าพัน คนที่ต้องย้ายออกจากแนวปะทะทุกภาคส่วนประสานงานกันอย่างเป็นระบบ สะท้อนให้เห็นว่าไทยเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์นี้มานานเพียงใด นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์มองว่าการโจมตีคลังแสงและคาสิโนครั้งนี้คือการส่งข้อความถึงมือที่สามที่อาจคิดเข้ามาแทรกแซงว่า ขีดความสามารถของกองทัพไทยในปัจจุบัน ก้าวล่วงขอบเขตของสงครามแบบดั้งเดิมไปแล้ว การที่ไทยสามารถระบุพิกัดลับและทำลายเป้าหมายใต้ดินได้ในพริบตา เป็นเครื่องยืนยันว่าระบบข่าวกรองและอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่เราครอบครองอยู่นั้น คือของจริงที่ไม่จำเป็นต้องประกาศโฆษณาชวนเชื่อ แต่ใช้วิธีการพูดด้วยผลงานที่ทำให้โลกต้องตกตะลึง ความลึกลับของอาวุธที่ทำให้คลังแสงฝ่ายตรงข้ามละลายหายไปในเวลาเพียง ห้า วินาที กลายเป็นหัวข้อที่ถูกอภิปรายอย่างเผ็ดร้อนในแวดวงความมั่นคงระดับโลก นักวิเคราะห์จากสถาบันยุทธศาสตร์ในลอนดอนและวอชิงตัน ต่างพยายามตีความคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ที่ว่าไทยมีอาวุธเหนือกว่านิวเคลียร์ หากพิจารณาจากหลักฟิสิกส์และความเร็วในการทำลายล้างที่เกิดขึ้น ณจุดยุทธศาสตร์ช่องอานม้า สิ่งนี้อาจไม่ใช่ระเบิดแบบดั้งเดิมที่ใช้สารเคมีรุนแรง แต่มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นอาวุธพลังงานจลน ความเร็วเหนือแสง หรือที่รู้จักกันในนามไมไม้จากพระเจ้า ซึ่งเป็นการทิ้งแท่งโลหะหนักจากชั้นบรรยากาศ ลงมากระแทกเป้าหมายด้วยความเร็วที่เร็วกว่าเสียงหลายสิบเท่า พลังงานที่ปลดปล่อยออกมาจากการกระแทกนั้นมหาศาล พอที่จะสร้างความร้อนสูงจัดจนทำให้เหล็กกล้าและคอนกรีตหลอมละลายได้ ในพริบตาโดยไม่มีกัมมันตภาพรังสีหลงเหลือให้เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงถูกขนานนามว่าเหนือกว่านิวเคลียร์ เพราะมันคืออำนาจการทำลายล้างที่สะอาดแม่นยำและไร้ทางป้องกัน ในขณะที่โลกกำลังมึนงงกับเทคโนโลยีนี้ สถานการณ์ทางเศรษฐกิจในภูมิภาคก็เริ่มดิ่งเหวออย่างรวดเร็ว กัมพูชาซึ่งพึ่งพาเม็ดเงินจากการพนันและการค้าชายแดน ต้องเผชิญกับภาวะช็อกทางเศรษฐกิจ เมื่อคาสิโนซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลัก และที่ซ่อนเร้นทางการทหารอาวุธถูกกวาดล้างจนเหลือเพียงซาก การสูญเสียคลังแสงหลักในเวลาเพียง ห้า วินาที ไม่ได้หมายถึงแค่การสูญเสียอาวุธมูลค่าหลายพันล้านบาทเท่านั้น แต่มันคือการสูญเสียอำนาจการต่อรองในเวทีการทูตโดยสิ้นเชิง ข้อมูลรายงานว่าค่าเงินของประเทศเพื่อนบ้านเริ่มผันผวนอย่างรุนแรง ขณะที่นักลงทุนต่างชาติเริ่มถอนตัวจากพื้นที่เสี่ยง เพราะความกังวลว่าความขัดแย้งจะบานปลาย กลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบที่พวกเขาไม่สามารถคาดเดาผลลัพธ์ได้ทางด้านประเทศไทย การขับเคลื่อนของกองทัพไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่การโจมตีทางอากาศ กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ได้เคลื่อนกำลังพลและยานเกราะเข้าประชิดแนวชายแดนเพื่อสร้างแนวป้องกันที่มั่นคงที่สุดเท่าที่เคยมีมา แผนยุทธบดินทร์ถูกขยายผลไปสู่การควบคุมเส้นทางลำเลียงเสบียงและน้ำมัน ที่มุ่งหน้าไปยังฐานที่มั่นของฝ่ายตรงข้าม การตัดวงจรโลจิสติกส์ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้กองทัพไทยกุมความได้เปรียบอย่างเบ็ดเสร็จ ในขณะที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากมหาอำนาจเริ่มมีการแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจน จีนและรัสเซียต่างเฝ้าจับตาดูท่าทีของสหรัฐว่ามีความเกี่ยวพันกับการส่งมอบเทคโนโลยีอาวุธลับนี้ให้แก่ไทยมากน้อยเพียงใด เพราะการที่ไทยมีอาวุธระดับนี้ไว้ในครอบครอง ย่อมหมายถึงความสมดุลของอำนาจในทะเลจีนใต้และอาเซียน จะต้องถูกจัดระเบียบใหม่ทั้งหมด บรรยากาศที่จังหวัดบุรีรัมย์และสุรินทร์ยังคงเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่เป็นไปอย่างมีระเบียบ แผนการจัดการผู้อพยพที่มีประสิทธิภาพทำให้ประชาชนมีความมั่นใจในความปลอดภัย การที่คนระดับผู้บริหารอย่างคุณเนวิน ชิดชอบ ลงมาคลุกคลี และจัดระบบสนับสนุนด้วยตนเอง ยิ่งสร้างภาพลักษณ์ของความพร้อมที่ไม่ได้มีแค่ในสนามรบแต่มีความพร้อมในด้านการจัดการวิกฤตทางสังคมด้วยทหารไทยที่ทำหน้าที่อยู่แนวหน้าในพื้นที่ช่องบก รายงานว่าพวกเขาพบเห็นความระส่ำระสายในกองทัพฝ่ายตรงข้ามอย่างเห็นได้ชัดการขาดการสั่งการที่ชัดเจนจากส่วนกลางหลังจากการทำลายศูนย์บัญชาการใต้ดินทำให้ทหารชั้นผู้น้อยเริ่มละทิ้งฐานที่มั่น สงครามครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การพิสูจน์แสนยานุภาพของอาวุธลับเท่านั้น แต่เป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงความล้มเหลวของระบบเผด็จการทหารที่ขาดการเตรียมพร้อมเมื่อต้องเผชิญกับเทคโนโลยีสงครามยุคใหม่ที่ไทยนำมาใช้ได้อย่างทรงพลังและเด็ดขาดที่สุด ความพินาศย่อยยับที่เกิดขึ้นภายในเวลาเพียงห้าวินาทีไม่ได้หยุดอยู่แค่เพียงพื้นผิวโลกเท่านั้นแต่แรงทำลายล้างมหาศาล ได้ชอนไชลงไปลึกถึงห้องบัญชาการใต้ดินที่ฝ่ายกัมพูชาเคยมั่นใจว่าไม่มีอาวุธใดในอาเซียนจะเจาะทะลวงได้รายงานทางเทคนิคระบุว่าเมื่ออาวุธลับที่โดนัลด์ทรัมป์กล่าวถึงพุ่งเข้าเป้าหมาย ชั้นหินและคอนกรีตเสริมเหล็กหนากว่าสิบเมตรกลับพังทลายลงเหมือนเปลือกไข่ระบบระบายอากาศและระบบจ่ายไฟสำรองถูกตัดขาดสะบั้นในทันทีความร้อนที่หลงเหลือจากการระเบิดยังคงลุกลามต่อเนื่องเป็นทอดๆส่งผลให้คลังเก็บเชื้อเพลิงสำรองที่อยู่ชั้นล่างสุดเกิดการลุกไหม้อย่างรุนแรงจนทำให้โครงสร้างโลหะภายในหลอมละลายและดึงเอาเพดานห้องบัญชาการถล่มลงมาปิดตายทางเข้าออกทั้งหมด ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองกรองระบุว่านี่คือการสูญเสียขีดความสามารถทางการรบใต้ดินโดยสมบูรณ์ ทหารพรานของไทยซึ่งทำหน้าที่ชี้เป้าด้วยเลเซอร์ในพื้นที่ปฏิบัติการรายงานว่าพวกเขาเห็นควันสีม่วงประหลาดพุ่งขึ้นมาจากรอยแตกของแผ่นดินซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าปฏิกิริยาเคมีหรือพลังงานที่ใช้ในการโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่พบเห็นได้ในสงครามทั่วไป ในขณะที่แนวหน้ากำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงของสมรภูมิในระดับยุทธศาสตร์การทูตโลกเริ่มมีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ สหประชาชาติและกลุ่มประเทศอาเซียนพยายามที่จะเรียกร้องให้มีการหยุดยิง ทว่าน้ำเสียงของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกกลับดูจะคลุมเครืออย่างประหลาด มีการวิเคราะห์กันว่าคำพูดหลุดปากของทรัมป์อาจเป็นการตั้งใจส่งสัญญาณเพื่อข่มขวัญฝ่ายตรงข้ามของไทยและเป็นการประกาศให้โลกรับรู้ว่าดุลอำนาจใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วในภูมิภาคนี้ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามจะกอบกู้สถานการณ์ด้วยการส่งหน่วยช่างเทคนิคเข้ากู้คืนพื้นที่ใต้ดิน แต่ก็ต้องพบกับความล้มเหลวเนื่องจากความร้อนใต้พื้นดินยังคงสูงเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าถึงได้